Here we go.
สวัสดีทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังในช่องบันเทิงสร้างโตนะคะ ในคลิปมื้อนี้คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดต ต้นดาวเรืองที่เราได้ทำการปลูกไว้แล้ว คลิปก่อนๆมาคลิปนี้เราก็จะมาถ่ายให้เบิ่งว่า ตอนนี้มันออกดอกแล้ว
Wow.
ออกเกือบทุกต้นนะคะ ตอนนี้ก็ยังแดดๆเนาะ เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง พายางไปเบิ่งว่าดอกมันเป็นจั่งใด โอ้ยแนมบ่ค่อยเห็นมันสะท้อนเนาะ แนมเห็นบ่ทุกคน อันนี้มันแดดส่องอ่ะ อันนี้คือขนาดดอก เดี๋ยวเราจะลองเทียบกับมือเบิ่ง ประมาณนี้เด้อค่ะ อันนี้ก็น่าจะตัดได้แหละ มึงแนมในมุมนี้ ก็บ่หลายต้น ก็มีบางต้นที่ก็เฮาแต่สะเกิด โอ้ยแนมบ่เห็นอีหลี อันนี้ก็เฮาแต่จะดอกน้อยๆ อันนี้แค่มาให้เบิ่งว่ามันรอดอยู่เด้อค่ะ มันรอดอยู่ ก็อาจสิตอนปลูกก็อาจคือจั่งสิตายสิรอดบ่รอดเนาะ ตอนนี้ก็รอดมีดอกอยู่ แล้วก็อีกคลิปต่อไปเราก็จะเฮ็ดเป็นแบบได้ขายเด้อค่ะ ถ้าได้ขายสิได้เฮ็ดอีกคลิปหน้า ถ้าบ่ได้ขายก็คือว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปไว้เด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเฮ็ดตัดไปขาย แล้วก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จในโปรเจกต์นี้ คือไปขาย ตั้งแต่ปลูกจนฮอดเอาไปขาย คือโปรเจกต์นี้คือเสร็จเรียบร้อย แต่ว่าได้หลายส่ำใดนี่บ่เกี่ยวเด้อค่ะ แค่ว่าโปรเจกต์นี้ปลูกแล้วได้ขายคือจบ <laughs> เนี่ยต้นน้อยๆก็เราต้องปลูกใหม่ค่ะ เราต้องปลูกใหม่ ยังน้อยๆอยู่ก็20-30 คุ้ม แต่ถ้าปลูกหลายๆมันก็สิงามเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าปลูกหลายมันก็สิเก็บบ่ทันอีกแหละ ตลาดน้อย ตลาดบ่ใหญ่ปานใด คิดว่านะคะ คิดว่าประมาณนั้น เอาเบิ่งมุมไกลๆแหน่ กำลังวางระบบท่อ วางระบบท่อ แห้งแล้งคัก ฝนก็บ่ตก ต้นแห้งเลยเนาะ <laughs> มือสั่นๆเลยเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละ ถ้าได้ขายแล้วเราก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ